ญาญ่าเกินต้านทาน เซ็ตชุดเดรสสีดำ สวยแซ่บจนไม่ได้มองวิว เป็นนางเอกสาวซุปตาขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะสำหรับสาวญาญ่า อุรัสยา หวานใจของพระเอกหนุ่มซุปเปอร์สตาร์ณเดชน์ คุกิมิยะ และไม่ว่าเธอคนนี้จะขยับตัวทำอะไรก็ดูจะมีคนสนอกสนใจไม่น้อยเลยจริงๆค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวญาญ่าก็ใส่ชุดเดรสสีดำและยืนโพสท่าสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา คาดว่าน่าจะไปดินเนอร์สุดหรู งานนี้หลังจากได้โพสต์ภาพลงไปเท่านั้นค่ะ ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพว่า พี่ย่าลืมเครดิตคนถ่ายหรือเปล่าคะ ใช่ลุงคนนั้นไหมนะ หลังจากนั้นก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ว่าเครดิตอยู่รูปท้ายๆค่ะ ซึ่งภาพนี้ก็แน่นอนว่าญาญ่านั้นทั้งสวยและแซ่บ แถมยังดูอินเตอร์เอามากๆเลยล่ะค่ะ อย่างกับนักแสดงฮอลลีวูดกันเลยทีเดียว ยืนหนึ่งในเรื่องความสวยจริงๆเลยล่ะค่ะสาวญาญ่า และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ